ครับ
ฮะ
สวัสดีครับพี่เสือคิม สวัสดีเอ่อเมื่อวานเป็นไงบ้างครับชกวันลุมพินี
ก็ ไม่ดีเท่าไหร่ครับพี่
เป็นไงบอกความรู้สึกให้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
มันก็ความรู้สึกตอนขึ้นไปต่อยก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ ทำเหมือนไม่ได้ที่คิดนะครับประมาณนี้
ช่วงยกแรกนี่ก็ถือว่า เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ช่วงแรกมันก็ตื่นเต้นนะครับแล้วจังหวะแบบฝรั่งเขาเร็วโดนโดนหมัดโดนอะไรก็มีตกใจครับก็เจ็บครับก็เลยแบบถอยไปหน่อยนึง
ปกติเรา ปกติเราเดินหรือว่าเราถอยปกติ
ถ้าต่อยมวยทำดีก็เดินครับแต่เหมือนว่าหยุดไปนานครับโดนอาวุธก็เจ็บอะไรประมาณนี้ครับ
โดนแล้วก็เจ็บก็คือเราก็ต้องระวังระวังตัวก่อนเนาะ
เจ็บตรงที่ว่าเขาต่อยแม่นเขาต่อยเข้าหน้ามันต่อยเมามีอาการอะไรเงี้ย
พอยกที่สองเนี่ยไปตอนจังหวะนั้นกำลังออกแข้งซ้ายเลยใช่ไหมแต่ว่าไปพลาดโดนหมัดฮุกก่อน
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันเมาไหม
เมาครับโดนฮุกไปก็เมาเมาอยู่
ตอนกรรมการจับเรารู้สึกไงบ้าง
ก็
ตอนแรกอยากชกต่อไหมหรือว่า
ก็อยากชกต่อแล้วครับแต่ว่าเอาที่กรรมการเขามองครับว่าต่อยไปอัดอันตรายอะไรประมาณนี้
อืม แล้วหลังหลังเกมเสียแขกบอกเราว่าอะไรบ้าง
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็บอกว่าอย่าท้อครับให้กลับมาสู้ใหม่
อืม กำลังใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
กำลังใจก็ดีมากครับก็มีแต่คนให้กำลังใจมีแต่คนรักครับ
ในในในโซเชียลเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ชอบ ในโซเชียลตอนนี้ก็มีแต่คนให้กำลังใจเยอะครับผมก็ ไฟต์หน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับไม่ให้เขาผิดหวังครับ
อืมสภาพร่างกายตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ซ้อมมามันก็ที่ผมบอกครับมันก็ไม่ถึงร้อยหรอกครับเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเวลาซ้อมมันเหนื่อยครับซ้อมหนักๆเนี่ยมันก็ล้ามันก็เหนื่อยไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่น่าจะดีกว่าสักไฟต์สองไฟต์ครับซ้อมอีกสักสองสามไฟต์ปีนึง
ขออีกสักไฟสองไฟเนาะ
ปีครับสองสามเดือนสี่ห้าเดือนผมว่าน่าจะดีขึ้น
อืม อ่ะทิ้งท้ายนะครับฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามไฟหน้าหน่อยครับเสือคิม
ก็ฝากติดตามไฟต์หน้าด้วยครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ